แต่แป๊บนึงแป๊บนึง ดูนะคะทุกคนมันสวยมากๆค่ะ สวยมากๆเลยเพื่อนๆ
ครึ่งเวลา
ว้าวไป สวย เราจะไปไหว้พระใหญ่บนเขานั่นนะคะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นก่อนจ้า เดินเล่นค่ะเดินเล่นนะคะ เดินเล่น นี่สวยมากทุกคน มันสวยมาก ตะโลด ตะโลดอยู่นี่นะคะ ตะโลดอยู่นี่นะคะอันนี้แม่ซูซี่ค่ะ
Doesn't say we look so happy without Hey?
<laughs> ใช่ไหม
Roger. Roger.
เออ เอาไปให้โลดดู
เจสซี่บอกว่า เราดูมีความสุขมากเมื่อไม่มีลูก
<laughs>
เจสซี่
เออ เห็นไหมทุกคนสวยไหม นี่ ว้าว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  <laughs> สวยมาก นี่เราไปนั่งตรงนี้ไหม ระหว่างรอลูกๆโดนแซวไปแล้วหนึ่ง แล้วโอ้ยมันร้อนตรงนี้เนาะ ร้อนเกิน ฮอต ลมกิฟฟรีน จะโลดไปดูน้ำหน่อยสิ ซื้อน้ำ
แต่ต้องไป
ไม่ใช่โอ้ยว่าเข้าใจซื้อน้ำให้จริง จะลงไปอะไรบอกให้ไปซื้อน้ำอยู่
เออรถตูน
มานี่
ว่านี่
รถเราอยู่นี่ ขึ้นรถเลยก็ได้ จะได้ไม่ร้อน รถเราอยู่นี่ ขึ้น เจ้าไปคุย ตลอดอะไปคุยกับคนขับรถ เออ ฉันเก็บ บรรยากาศอยู่ วัดวัดวัด ขับออกไป ตลอดไปถามคนขับรถ ลูกให้รอที่นี่หรือว่าไปร้าน เออ ไปก่อนนะคะทุกคน